มาแต่งหน้ากันค่ะทุกคน แต่งหน้ากันเหมือนเดิมนะคะว่าไม่มีอะไรทำก็แต่งหน้ากันไปเลยนะคะ รองพื้นวันนี้ก็คือตัวนี้ตัวเดิม รองพื้นกิฟฟารีนนะคะ เป็นรองพื้นแท่งพอใช้แบบว่านานมาก วันนี้จะใช้เป็นเบอร์สามสาม แต่งหน้าปิดปากเหมือนเดิม เห็นไหมเห็นไหมบอกทำได้ ทำไปเล่นสำหรับคนเป็นกระเป็นฝ้าก็ใช้ได้นะจ๊ะตัวนี้ห้าห้าเล่งไป
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติด ส่งกะใส่เขินเขินว่าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้า สิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดก็บุญได้ใด
สวดทรง องค์เอวเบยอลังงาน
พอเราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะทันขั้นถัดไป แป้งฝุ่น
สนอ
แป้งฝุ่นนะจ๊ะใครที่แบบว่าหน้าเป็นคราบระว่างว่านอะไรปนี้อาจจะลืมปนี้ก็ได้นะขั้นตอนนี้ก็สำคัญลงแป้งฝุ่นหรือว่าแบบว่าแป้งอ่อนๆนะคะคุณพี่
งวาสนา ได้แม่นา ได้ไหม คน สิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้
โบโบโบไหมคะ ทำได้ทำทำไปค่ะ
สิได้บายสีสู่ขวัญลับนาง
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
Finish look วันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอฝากไว้นิดนึงสำหรับเออรองพื้นตัวนี้นะคะ รองพื้นแท่งกิฟฟารีน มีหลายเบอร์เลยให้เลือกตั้งแต่คนผิวขาว คนผิวเข้มหรือว่าคนผิวแทนมีหมดครบทุกสีนะคะ อันนี้คือแบบว่าแท่งหนึ่งอะใช้ได้นานมากๆค่ะคุณพี่บอกเลยว่าใช้ได้นานมากๆอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ราคาราคาไม่แรงแล้วก็ใช้ได้นานคุ้มเด้อ อันนี้ finish look วันนี้เป็นไงบ้างคะไม่ใช่แบบว่าแต่งหน้ามืออาชีพหรือว่าอะไรแต่ว่าได้แค่นี้มันมันได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยพัฒนากันไปเนาะได้ไหมคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ความแบบว่า แล้วโลกัส